ร้อยตำรวจโทปราโมท เสศรี รองสารวัตรเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรวังตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีได้รับแจ้งจากหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสัจจะพุทธธรรมแห่งประเทศไทยอำเภอกบินทร์บุรี มีคนสูญหายในน้ำสถานที่เกิดเหตุบริเวณลำคลองกลางสวนปาล์มของชาวบ้านหมู่สิบหกตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยได้จัดกำลัง
มีผ้าแกวางอยู่นี่
ประดาน้ำค้นหาในคลอง พร้อมรายงานผู้บังคับบัญชาตามระดับชั้นและรีบไปตรวจสอบ
ผ้าลงไปชุดวันเกิด
เป็นคลองในสวนปาล์มของชาวบ้านรายหนึ่ง
ค่อยก็เลยว่าโอ้ผัวค่อยกระตูดดำด่างด้วยยังว่า
ลึกสองเมตรกว้างห้าเมตรยาวห้าสิบเมตรเศษ ริมคลองมีผ้าขาวม้าลายสก๊อตสีแดงและพบเสื้อยืดแขนสั้นสีขาวกองอยู่ ทราบชื่อของผู้สูญหายในน้ำคือนายโกมลอายุห้าสิบเก้าปีชาวตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรี นางประทวนอายุห้าสิบเก้าปีญาติของผู้สูญหายกล่าวว่า ช่วงสายนายกมลพร้อมตนเองและญาติรวมสี่คน นั่งรถกระบะกำลังเดินทางไปบ้านญาติที่ตำบลย่านรีอำเภอกบินทร์บุรีเพื่อรับจ้าง ตัดไม้ยูคาลิปตัส เมื่อมาถึง บริเวณสวนปาล์มนายกมลบอกให้จอด เพื่อแวะเก็บสายบัวที่จะนำไปแกงส้มเป็นอาหารมื้อกลางวันก่อน
อันนี้กางเกงเขานะ
ที่แกใส่ เออที่แกถอดไว้ในมุมนู่น เออเพิ่นว่าไปเอามุมนั่น
อืม อืม
น่ะ ค่อยก็เลยว่าโอ้ผัวค่อยกระตูดดำด่างด้วยยังว่า โอ้ย อ่า
ครับ
เขาเขาลงไปแต่ชุดวันเกิดเออ
อืม
แกบอกไม่ต้องหันหน้าไปเราก็นั่งหันหลังแบบนี้
อืม
นั่งตรงนี้เลยนี่ ก็นั่งแบบนี้เนี่ย
อืม อ่ะ อ๋อ
เอ้าจะบ่นี้ต้องเก่งในบ่ตะม่อนบ่เพิ่นตอบว่าหยอกค่อย
เลา เลาก็ยังเอิ้นใส่อยู่นั่นน่ะ
อืม
อ่า
ข้อยอยู่รถปิกอัพนั่น ข้อยอยู่สองผัวเมีย
ต่อมาชุดประน้ำ ชุดประดาน้ำสามรายได้ลงไปค้นหาผู้สูญหายภายในคลองใช้เวลาในการค้นหาสิบห้านาทีเศษจึงค้นพบร่างของนายกมลสภาพนอนคว่ำหน้ากลางคลองอยู่ใต้กอบัว จากนั้นจึงรีบนำร่างขึ้นมาให้แพทย์เวรโรงพยาบาลกบินทร์บุรีชันสูตรพลิกศพ ซึ่งทางญาติไม่ติดใจในการเสียชีวิตแต่อย่างใด ทางพนักงานสอบสวนจึงมอบให้ญาตินำร่างไปบำเพ็ญกุศลศพตามประเพณีทางศาสนาต่อไป
ขึ้นมาแล้ว ยายก็เลยถามว่าเอาตะมนน้ำลึกไหมแกมุดลงไปอีกแกก็เอามือชูแบบนี้ขึ้นมาเห็นมือหน่อยนึงนี่ นี่เห็นมือแค่นี้สองข้าง อ๋อ พอลงไปอีกเราก็นั่งอยู่นี่นั่งดูเนาะว่าแกจะขึ้นง่ายอ่ะ อ้าวดูไม่ขึ้นสักทีก็เลยเรียกคนอยู่รถ
มานิสนับบุญรายงาน ทองสุขสิงห์พิมพ์ถ่ายภาพจากจังหวัดปราจีนบุรีครับ